อู้เทให้หมดเลย
เย้ สวัสดีค่ะน้องใหม่ค่ะ
ว้า ว
สวัสดีค่ะเกียวค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแบ็คกิ้งโซดากับน้ำส้มสายชู
ว้าใช่แล้วนะคะ วันนี้แม่เกดก็มีกิจกรรมมาให้น้องเกลลี่กับน้องใหม่เล่นกันก็คือแบ็คกิ้งโซดานะคะผสมกับน้ำส้มสายชูนี่เลยแบ็คกิ้งโซดานะคะอายกให้ดูหน่อยเลยแบ็คกิ้งโซดาสีขาวนะคะแบบนี้นะคะ อ่าเล่นได้ไม่เป็นอันตรายนะคะ แล้วก็สีแดงกับสีเหลืองสีส้มนะคะที่วางอยู่นี่นะคะก็เป็นสีผสมอาหารผสมกับน้ำส้มสายชู เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะให้เด็กเล่นกันอ่าเราเห็นมาจากช่อง YimyamTV เขาเล่นกันสนุกมาก วันนี้เราจึงมาให้เด็กๆเล่นบ้างนะคะ เราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นลาวาฟู่จริงไหมอ่าเดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆเอาเบกกิ้งโซดาใส่ ใส่กล่องสีเขียวก่อน มาใส่เลยเอามาตรงกลางเลยอ่าโอเค เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวแม่เกดเปิดให้มาพี่ใหม่เปิดให้ไม่ได้
พี่ใหม่อันนี้ไง
อ่าโอเคเดี๋ยวแม่เกดจะให้เทนะคะเดี๋ยวก่อนนะฟังสัญญาณก่อนนะคะ อ่า ค่ะแล้วนี้นะคะก็เป็นเบกกิ้งโซดานะคะเป็นโซดาที่ทำอาอาหารกับข้าวได้ในครัวเรือนนะคะไม่เป็นอันตรายต่อเด็กเลยนะคะแล้วนี่ที่เห็นนะคะก็เป็นน้ำส้มสายชูผสมกับสีผสมอาหารสีเหลืองนั่นเองนะคะ ส่วนของน้องเกลลี่ก็จะเป็นสีแดงนะคะสีแดงผสมกับน้ำส้มสายชูนะคะอ่าเดี๋ยวแม่เกดจะให้เด็กๆเทกันนะคะเราจะมาลองดูกันว่ามันจะฟูจริงไหมอ่ามันจะเป็นลาวาหรือเปล่าพร้อมหรือยัง
Okay.
พอแล้ว
เสียงเบาจังพร้อมหรือยังคะ
พอแล้ว
โอเคเริ่มเลย อู้เทให้หมดเลย
เย้
ว้าว สวยจังเลย ว้าว สวยจังเลย
อยากเล่นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะคะรอมันฟูหมดก่อนนะ
ของน้องเกลดูสิ
<laughs> ของเกลลี่เหลือเยอะหน่อยเนาะเพราะว่ามันยังไม่ฟู อ่าโอเค นี่นะคะเป็นฟองฟูเลยสนุกไหมคะเด็ก
สนุกมากแต่มันโหด
ๆค่ะ นี่ฟองเราก็เริ่มหมดแล้วอ่ะแม่เกดเติมน้ำส้มสายชูให้ใหม่อ่ะลองใส่มาอีกรอบนึงแล้วใส่ช้าๆลูกโอ้
ของน้องเกลสวยอ่ะโอ้ เล่นเล่นเล่นเลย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 
ว้า ว
สนุกมาก
Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried
อ่าเป็นไงบ้างคะเด็กๆสนุกไหม
สนุกอุ้ยน้องเกียวพี่ใหม่ตักตักอันนี้ใส่อะฟูเลยอะ
ลองตักผสมสิลูกเออเห็นไหมพอเริ่มตักผสมมันก็จะเริ่มฟูอีกนะคะ
พี่ใหม่ตักไม่ได้
อ่าน้องเกลลองตักข้างข้างในออกมาดิลูก อ่าลองตักมาแช่สิจะฟูไหม
ฟูนิดเดียว
โอ้นิดนึงเนาะ โอ้โหน่าสนุกมากๆเลยเห็นไหม เป็นกิจกรรมที่สนุกมากๆเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้เลยนะคะแบบนี้เนาะเป็นกิจกรรมดีมากๆเลย
อุ้ย
เกลลี่ชอบไหม
ชอบมาก น้องเกียวชอบมากค่ะ
ค่ะ
อุ้ยใส่ยังมันฟูแล้ว วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะ
อย่าลืม
ลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สนุกมากๆเลยค่ะ เล่นอีกเล่นอีก